ให้คิดตามความเป็นจริงว่าการเกิดในโลกมนุษย์มันเต็มไปด้วยความทุกข์ ทุกข์จากความเกิดทุกข์จากความแก่ทุกข์จากความป่วยทุกข์จากความหิวกระหาย ทุกข์จากการพลัดพรากจากของรักของชอบใจทุกข์จากความตายเข้ามาถึง ทั้งหมดที่มันทุกข์ ถ้าเรายังเกิดเป็นมนุษย์อยู่เพียงใดก็ต้องทุกข์อย่างนั้น ไม่พ้นทุกข์ ถ้าเราไปเกิดเป็นเทวดาและนางฟ้าหรือพรหมก็มีความสุขชั่วคราว ไม่ช้าเมื่อหมดบุญวาสนาบารมีกลับมาทุกข์ใหม่ ขอให้ทุกคนตั้งใจคิดว่าการเกิดคราวนี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้าย และการตายคราวนี้ก็ตายครั้งสุดท้ายไม่ตายต่อไปอีกนั่นคือเราไปพระนิพพาน